เออสวัสดีครับวันนี้กลับมาอยู่กับ LaMaSia อีกแล้วนะครับ ไปเราเข้าไปดูกัน เมื่อสักครู่เราได้อัดหนึ่งคลิปไปแล้วครับฆ่า mini boss เอลโบกิต้าแล้ว เรามาต่อกับ mini boss ตัวที่สอง ไปดูครับว่าเขาคือใคร มาเปิด map ไปดูกันเลย คนที่สองคือรามอน ฟิชนะครับ นี่ครับผม คนนี้นะ โอเคไป เราไปตามล่าเขากันดีกว่าโอเคขั้นแรก
We've caused so much damage to Nidia Flores' network that El Sueño decided he's better off without her.
เข้าเฟซก่อนเลย
Extract Flores and her daughter before the supplies get to
เรากำลังจะหา จะสาวเนื้อเรื่องปฏิปต่อเพื่อจะไปพบบอสตัวสุดท้ายให้ได้นะครับ อันนี้ก็มาอัดคลิปแยกแต่ละ mini boss mini boss ไปเรื่อยๆนะ โอ้โห รถข้างหน้าเย็นเลย
Barvechos Plataman.
I guess Santa Blanca owns this too now.
ดิฟดิ ฟดิฟ
They've got their hands in every Bolivian industry. The billion dollar question is who's buying from
เราต้องไปหานาเดียครับนาเดียฟอเร
Drug cartels and terror groups, minerals, they all get in at once.
สก่อน โอเคเดี๋ยวไปดูพร้อมกัน เจอกระบวนรถส่งเสบียงด้วยนะแต่เราไม่เป็นไรครับแต้มเราเก็บไว้เยอะละ พูดครับเบาเพลงนิดหนึ่ง โอเคมาละ กลัวเดี๋ยวเพลงดังไปจะคุยกันไม่รู้เรื่องจะพูดให้ฟังไม่รู้เรื่อง โอ้ทางค่อนข้างลึกลับเหมือนกันนะ อีกห้าร้อยกว่าเมตร นี่ครับ อืม ผมว่าเดี๋ยวเราขึ้นที่สูงหน่อยดีกว่า ไม่ไว้ใจ เพราะเราเล่นกับ เอ ไอ ด้วยครับผม ขึ้นที่สูงมันจะได้เปรียบ
Shit. Sueño's people are hitting the hacienda now. Let's move.
You rattled somebody's
One of the alarms already.
ถ้ามันหันใครอ่ะ จบแล้ว เดี๋ยวเรียก regroup ก่อน
Copy.
I got eyes on Nydia and the dog.
มันเห็นเราเว้ย
Both alive. Fucking hell!
มันแล้วครับงานนี้ ไหวไหมเนี่ย โอเคอยู่โอเคอยู่โอ้ยหนักมาก สู้ได้สิเดี๋ยวรอยี่สิบวิเดี๋ยวเรียกกำลังเสริมละ เดี๋ยวต้องเรียกรีเบลมาเสริมหน่อย เอาหนีไปไหนแล้ววะ ไม่เท่าไหร่หรอกไม่เท่าไหร่หรอกพวกเนี้ย ต้องจับนาเดียนะ Capture Nadia Flores ปัญหาคือจะเข้าจับยังไงวะ
Call Tacitari for some reinforcements.
โอเคครับ เรียกมอลท่ากลุ่มแรกมาเสริมละ เราสายบู๊อยู่แล้ว
Hostile down. Ready? Open fire.
เดี๋ยวขอใช้ซิงค์ช็อตหน่อยมันไม่ไหว
Say the word.
มีฮอมาด้วยเหรอ
No, take cover.
ล้มเลย เดี๋ยวรอ เอ ไอ เรามาชุบ โดนฮอยิงนะ เราไม่ได้หลบก่อน โอเคฮอน่าจะล่วงไปแล้ว
Helicopter incoming.
โอเค มีสองลำด้วยว่ะ มันไม่โดนอีกแล้วครับ ค่อนข้างยิงยากหน่อยนะฮออ่ะ ต้องกะวิถีย้อยโอเคโดนแล้วครับ
Got the helo.
เดี๋ยวส่งมอลต้ากลุ่มที่สองเข้าไปในพื้นที่แล้วกัน
I'm asking the rebels to draw their attention.
โชคดีนะที่เราอยู่ที่สูงเราได้เปรียบ
Roger, target acquired.
อะไรว่า เอ ไอ มองกันไม่เห็นจริงเหรอ
Man down, yo, man down.
เมเมดัสโดนยิงร่วงไปแล้ว ช่วย เอ ไอ ก่อนครับ
We're clear.
โอเคปะไปจับ
That's gonna hurt in the morning.
Nadia Flores กัน อยู่หลังไหนนะ เออเดี๋ยวเราเรียก มารีคุกก่อน
Rally up, people.
Moving.
เอ่อขึ้นทางไหนวะทางนี้เหรอ สี่สิบกว่าเมตร แม่บ้านแม่บ้านไม่สนใจเลยเว้ยแม่บ้าน บุ๊กเมด อยู่ชั้นสองของตึกนี้ขึ้นยังไงวะ หาบันไดหาบันได มันน่าจะยอมแล้วครับเพราะเรามาถล่มขนาดนี้ นี่เอาบันได เอาเดี๋ยวนะ บันไดขึ้นยังไงอ่ะ นี่เราตาไม่ดีหรือว่ามันไม่มีอ๋อมีนะ โอเคเจอตัวแล้วครับ อ๋อแฟนกับลูก
Escóndete, Valeria! Don't come any closer.
Hey, como anda?
Cuídenla! Valeria! Get on that helicopter! Mama! No! You wanna kill me, pendejo? I'm right here.
โอ้ยน่าสงสารมากเลยนะดูดิ
Todos assholes is gonna
ลูกก็วิ่งตามอ่ะโอ้ ย
We don't want to hurt you or your daughter. We want Sueño.
เนื้อเรื่องนี่แบบ
You help us, we can protect you.
Jódete, like I'm gonna trust you.
You don't really have a choice.
เกมไม่คือเกมครับ
Think you'll survive in the wild on your own? You know Sueño better than anyone. He won't stop until your head is lying at his feet. We are your only chance.
I'm not giving up El Sueño.
We'll see. Let's take your helicopter.
โอเค
Let's roll.
This is all a mistake. You people are gonna
แล้วลูกมันจะอยู่ยังไงวะเนี่ย
first chance you get.
I suspect it's up to you.
น่าสงสารเนี่ย
You're the cabrón
แต่เราไม่ได้เรามาทำภารกิจ
first place. Our life was good before you came along.
Your life was a permanent fast forward and you know it. We didn't make Sueño send people to kill you. He saved you and your daughter.
Right. Not till you destroyed all of it. My life's work, everything I had.
Well, not everything.
El Jefe is a very big hombre, like uh, a monster truck.
I heard he's very tall.
You don't like El Jefe. I, I don't like him either.
Mija, stop talking.
อันนี้เราแค่จับไปสอบสวนนะ
You don't like El Jefe because he tried to
ไม่ได้ฆ่า ไม่เป็นไร
Mama?
No, I don't like him because he has no hair.
Now, there's nothing wrong with not having hair. Maybe he can't help it.
Stop talking to her.
Coming up on the R P.
Carreña, whatever happens, just remember that Mama loves you. Sí, Mama.
เดี๋ยวพัดพัง โอเคฮะ จับลงมา หุ่นดีดีผิวดำไปหน่อย โอเคครับเราจับนาเดียมาเพื่อสอบสวนเพื่อจะสาวถึงตัวแฟนของนาเดีย โอเคครับ
I'm not going to talk.
Good. I don't want you to. I want you to listen. I want to tell you a story. Long ago, there was a very beautiful princess named Nidia.
อืมคุณเป็นผู้หญิงที่สวยนะนิเดีย
One day, Princess Nidia met a very powerful king named El Sueño.
อ๋อ King Name เอลโซโน
Nidia loved El Sueño. He was like the father she never had, and all Nidia ever wanted was to make him proud of her. Nidia was so afraid of letting down
เหมือนเราต้องมาสืบเพื่อจะหา เบาะแสของบอสตัวสุดท้ายครับ
she even sacrificed the love of her life, the father of her child, all so that Sueño would love her.
เป็นพ่อของคนนี้หรือเปล่า หรือเป็นพี่ชาย
It wasn't enough.
เมื่อกี้ไม่ได้อ่านด้วย
It was never enough.
You know nothing.
I know one thing. I know that once I sign this, you will be extradited to the United States and you will never, ever see that little girl again. She will go into the foster care system, and in five years, she won't even remember who you are.
อืม
You and I have both been there, Nidia. We both know what it's like. We both know the fucked up shit that goes on in those families. Do you really want Valeria to go through what you did?
เหมือนเราพูดอะไรไปก็ไม่อยากฟังอ่ะเนี่ย
Valeria or Sueño?
อ๋อลูกลูกมันรอมาด้วยนี่หว่า
I want an S visa. Witness relocation for both of us.
เออขอวีซ่า
And I want full immunity. Trato.
Sweetheart, you get me Sueño, I will give you eternal life.
โอเคคุยกันตกลงกันรู้เรื่องแล้ว เหมือนต้องการความปลอดภัยของลูกชายครับ ประมาณนี้มั้งถ้าผมแปลไม่ผิดนะ โอเคครับ เราก็ไปดูกันต่อ Capture เรียบร้อย Beauty Queen บาบาก้ารามอนฟิช
Ramon Feliz has turned whistleblower and has revealed the existence of a child trafficking ring run by the cartel.
โอเคครับ
Get to Feliz and find out what he knows before El Sueño has him killed.
ไปต่อที่รามอน
I got it. I'll fly.
สิบเอ็ดกิโลเมตร เอ้ยจริงๆเราว้าไปเลยก็ได้นี่หว่า อ่าว้าไปง่ายกว่า เอ๊ะตัดจบแค่นี้ก่อนนะครับ